สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง สาวนางคือได้มาสักคิ้วเด้อพี่น้องเด้อเอาอ้นเพิ่นโทรนัดช่างมาสักให้เลยจังไหนเพิ่นมาวะ สาวนางก็ได้มานั่งท่าแล้วก็มาหลินน้ำน้องเม่คนหล่อ อ่ะน้องเอ้ยคนหล่อนี่แน่แน่ อุ้ยเอาเจ้าเออเจ็บแล้ว <laughs> บากลูกตาม นั่นเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมาหน่อยเจ็บอืมปากเพิ่นตามหัวเป็ดเมื่อกี้นี้เพิ่นหายแล้วพี่น้องเอ้ย เครียดแล้วเพิ่นเครียดแล้ว เพิ่นเครียดแล้ว เพิ่นเครียดแล้วเนาะ ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะเจ้าอีกเจ้าอีกให้นี่ให้นี่อืมอืมอืมไอ้นี่มันจะเจอลิ้นเนี่ย นั่นไอ้นี่คนลานี่อืม อืมอืม อืม เพิ่นเห็นเพิ่นเองพี่น้องเพิ่นยืนใจบ่ อืมใช้ลูกนั่น นั่น อืม <laughs> กินนมแล้วก็สิหลับเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ค่ะ ยังยังมึนตาขึ้นมาเบิ่งอยู่
เออทำงานเนาะพี่น้องมันเนาะ
อืม
พี่น้องมันต้องมีเนาะ
อยากหลับแล้ว
แบบเล็กน้อยนะ
ช่างเพิ่นก็ได้มาเด้อพี่น้อง เพิ่นได้มาสักคิ้วให้แล้ว เอาตามโค้งนี่เลยโค้งจะแท้นี่เลยบัดนี้ หรือว่าแต้มก่อนบ่แต้มให้เบิ่งก่อนบ่ คิ้วสาวนางมันน้อยแต่มันบ่อยากอันนะปานใด ลองสักเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเรามาลุ้นกันว่าสิงามหรือบ่พี่น้อง
สาวนางเพิ่นก็ มาสักคิ้วเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังแทกวัด ความใหญ่ความน้อยเนาะ ช่างกับผู้เก่าแล้วพี่น้อง สาวนี้สาวนางนี่ติดหนี้พี่น้องเซ็น จ่ายรายเดือนเดือนละแสนกีบเด้อจ้า
จ่ายเงินดาวน์พี่น้องเอ้ย น้องใหม่เพิ่นก็มาเบิ่ง <laughs> กับน้องมิวเตรียมแล้วพี่น้อง ลองเครื่อง <laughs> เจ็บบ่เจ็บน้อยหนึ่งบ่
เจ็บหน่อยนึง
ทายามึนใส่บ่นี่
อืมจักหน่อยจักหน่อยทายามึน
บ่เคยซักพี่น้องเลย อยากงามก็ต้องอดเนาะพี่น้องเนาะอยากงามก็ได้ ต้องอดเจ็บ <laughs>
บ่เป็นหยัง
ซักขอบตานี่แห้งเจ็บเลยเนาะซักขอบตาตัวนี้เนาะ
อ๋อตอนบ่มียา
อืมเห็นเห็นเอื้อยไปซักว่าเออบักเจ็บเจ็บซักขอบตา
เจ็บเจ็บหลายนะซักขอบตา
ซักเจ็บกว่าโต้น่ะอีก
อืม
ซักเอาตัวนี้แล้วก็พอพี่น้องเอ้ยเอาแต่คิ้วนั่นแหละในในตายามัน อยากงามเฮาก็แต้มเอาตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้องเมฆเพิ่นก็ตื่นแต่นอนเลยให้วันใหม่ดินนำ น้องเมฆคนหล่อ <laughs> หยอกน้องลูกเล่นน้ำน้องฮะเด้หัวเลย นอนอิ่มแล้วก็หัวแล้วเพิ่น ตาเมฆเอ้ยตาเมฆเอ้ย จะอาย ตาเมฆคนหล่อ <laughs>
เจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บนะ ได้เลือดเลย
เลือดออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ้นฮะมีแต่แนวเด้อพี่น้องมื้อเช้าเพิ่นไปตลาดกะ
เกาะ
รถเขามาตามมาก้นรถเพิ่น
เกาะ
เพิ่นเจ็บหน่อยหนึ่งว่าเจ็บมือบ่เอ้ย
เจ็บมือ หลุดมาเกาะ
นั่นแหละว่าไปตลาดคือด้นแท้ว่ะ
จักสิกินหยัง
เพิ่นลงขอบกันเด้อพี่น้อง
มาหุงขึ้น จะสิไปนั่งกินอยู่ไสจังสิเหมาะสิแม่ เหมาะเจาะ
เบิ่งว่ามันกินมันบ่กินค่ะว่าอันนี้ แล่นขอบมันก่อนเนาะ
เอาแล้วบักนาวเบิดบัดนี้
ยามึนบ่บัดนี้ วันนี้เพิ่นก็ทายามึนใส่เลยเด้อพี่น้อง ปะไว้จักนาทีนี่จังอันนั้น
สามสิบนาที
อืม เพิ่นก็เอาสกอตติดปะไว้ ทายามึนใส่เลย ปะประมาณสามสิบนาทีพู้นแหละพี่น้อง แล้วเพิ่นก็จั่งลงสีบัดนี้ฮะ นี่เราก็มาลุยงานต่ออีกพี่น้อง เช็ดยามึนออกนะ
แต่อย่ามึนว่ะ
แม่น
ให้แน่หนึ่ง
หาก็ได้ข้างหนึ่งพี่น้อง ยังอีกข้างหนึ่ง วันนี้ก็ซักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> บ่ได้มียาทาบ่บัดแล้วฮะ เออ นี่สมวยเพิ่นก็สิเติมคิ้วเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อสมวยสวนซิมเพิ่นก็สิเพิ่มสีอะนะ เติมคิ้วขึ้นอีกเพิ่นว่าสีมันจางแล้วสีของเราค่ะ คลิปนี้สาวนางจะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี